そういや聞いてなかったな。名前は。あ、俺からは、キングと
สวัสดีครับยินดีพบกับห้องเด็กชายอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราอยู่กับโมเดลนะคิงนะรางวัลดีนะอัลเบิร์ต ดูกล่องกันครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ มันหมุนได้เนาะแต่เราไม่หมุนเนาะ จับสลากนะแนวทองนะครับด้านบน ล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะกันเลย นี่เจ้าคิงก็เป็นหนึ่งในสมุนในกลุ่มของไคโดนะถือว่าเป็นคนที่เชื่อว่ามีไคโดเนี่ยมีความที่จะเป็นราชาโจรสลัดหรือว่า คนที่เทพนะแต่ว่าเขาก็เลือกนายผิดนะโอ้โหกลายเป็นว่าเรียบร้อยในชีวิตนี้ติดแงกอยู่นะก็เป็นหนึ่งในภัยสามพิบัตินะคิงแห่งอัคคีภัยนะครับเผ่า รูนาเรียนะครับเผ่าที่มีความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพนะครับตราบใดที่ไฟขึ้นกลางหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นอมตะครับ นี่เขาก็ PVP กับโซโลนะครับก็ แพ้ใน battle ไปนะครับ แต่ว่า ความเท่ของเขาเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับนานทีน่าจะมีตัวละครที่เท่ออกมานะครับเรามาดูส่วนประกอบที่ให้มานะครับมีอะไรบ้าง ครับก็ จะมีนะครับไปอีกหนึ่งคู่นะ ตัวของคิงนะตัวของคิง เดี๋ยวเราจะไปดูตอนหมุนโอ้โหผมเขาก็จะเป็นไฮไลท์สีม่วงๆกับขาวนะปีกสีดำนะครับผมสีขาวมีไฟกลางหลัง เป็น ตัวที่เหลืออยู่ไม่เยอะนะใน One Piece เนี่ยเผ่าพันธุ์ของเขาล่มสลายลงนะครับอันนี้ก็มีเซราฟีนนะที่ได้ DNA ของคิงมา นี่ครับการเนี่ยเขาจะให้มาแบบลอยๆนะครับ อันใส่นะมีสองตัวนะเทียบเดี๋ยวจะประกอบแล้วเทียบให้ดูนะครับจะยังไม่ถอดหน้ากากนะเวอร์ชันยังไม่ถอดหน้ากากก็อีกเวอร์ชันของเวอร์ชันหรือเวอร์ชันเด็กกับเวอร์ชันที่แปลงร่างนะครับเป็นผลปีศาจนะทีเรโนดอนนะไดโนเสาร์นี่ครับก็ เสียบ ไปก่อน เสียบไปก่อนหนึ่งข้าง เท่นะตัวนี้เท่ รออยู่นานมาก นะครับ หน้าเห็นหน้าก็เท่นะเห็นหน้าก็เท่นะมีก็จะมีที่เสียบให้เสียบตูดเข้าไปเลย ชวบ มากับฐาน แล้วก็มีดาบเพลิงอัคคี สามารถเรียกไฟได้เจ้าคิง นะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ เราจะหมุนอัตโนมัติอัตโนมือ สวยนะสวยนะตัวนี้ action เอ่ยท่าเอ่ยหน้าเอ่ยคืองานดีท่า pose ก็ดีนะครับไม่แพ้งานเรซินเลย จะให้วนให้ดูอีกรอบนะ ว้าวนะครับเทียบกับอีกเวอร์ชันหนึ่งนะด้านหลัง เดี๋ยวจะหมุนดีกว่านะครับ มันเท่อย่างนี้ สโลไปเดี๋ยวมันให้นี่ โอ้โห โอ้โหความสูงเนี่ยพอๆกันนะสองตัวนี้ก็ความสูงก็ ประมาณ26เซนนะ26เซน จริงกันไม่ลงจริง อ๋ออีกสิ่งของเราสำหรับวันนี้ห้องเด็กชายก็ขอการจบการรีวิวไปเท่านี้ครับ ก็มากับกล่องนะครับกล่องเขาก็มีไคโดนะครับมีควีนมี King แจ็คไม่มานะแจ็คไม่มาไม่ครบสำหรับนะครับ King แจ็คควีน ไม่ครบนะเรามาแกะกล่องกันนะครับดูข้างกล่องข้างซ้าย ข้างหลัง ข้างขวาด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหลังไม่แน่ใจนะ เอาละ วันนี้ก็เขาก็แพ้โซโลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ไม่มีหัวมาเปลี่ยนให้นะครับโอ้โหตัวจริงเฮียแกหล่ออยู่นะ ตัวออกมาก่อนครับ ถือว่าตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับถ้าเทียบกับไซส์ต่างๆนะครับไซส์ FZ นะครับอันนี้ไซส์จับฉลากนะจับฉลากเหมือนกันนะครับเซต Black Edition นะครับโอ้โหเก็บมาเดี๋ยวมาดูปีกกันครับ ปีกก็สวยงามนะครับค่อนข้างที่จะ detail ดีนะครับรายละเอียดก็สวยนะครับอุปกรณ์มีมาให้แค่ปีกนะครับตัวโมเดลแล้วก็มีดาบเนาะดาบเฮียแกก็ แนวเอียงวะแต่ว่าเป็นใบเลื่อยเนาะถือว่าเท่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีเพลงดาบ โคตรยอดแต่ว่าแกไว้สกัดอาวุธเนาะโอ้แกจะเน้นสปีดความคือ25 เซนนะครับ ปีกก็ยาวนะครับปีกความยาวของปีกตัวโมเดลเนี่ยจากปลายปีกข้างนี้นะครับ ประมาณ30ได้ครับประมาณ30 เซนนะครับจากปลายปีกครับแต่ว่าดูท่าโพสอะไรก็สวยแต่ว่าถ้าใหญ่กว่านี้ก็น่าจะอลังการเกินไปนะครับสำหรับ PVC นะครับงานดูดีมากครับโอ้โห King แห่งไพอัคคีครับสำหรับการรีวิวเซ็ต Black Edition นะครับก็ขอจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวน่าจะมีลูฟี่ตัวใหญ่มาให้สักตัวหนึ่งแต่ว่าน่าจะต้องสักพักหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม